ข้อสอบ PAT 1ปี 63 เรื่อง log ดูจบทำได้เอาคะแนนไปเลย สวัสดีครับพี่ต้น OpenDurian นะครับวันนี้พี่มาเฉลยข้อสอบ PAT 1ปี 63 เรื่อง log เรื่องเดียวเลยครับโจทย์เรื่อง log เนี่ยที่มีคนบอกว่ายากเนี่ยจริงๆแล้วใช้สมบัตินิดเดียวก็ทำข้อสอบได้แล้วนะครับมาดูข้อแรกกันครับข้อนี้เป็นข้อสอบจริงปี 63 เลยนะครับเรื่อง log ด้วยสิ่งที่พี่ต้องการทำก็คือแค่จัดรูป log ใหม่แค่นั้นเองนะครับจาก log 40 ฐาน2นะครับกับ log 25 ฐาน4เนี่ยตัวที่มันฐานไม่ตรงกันคือเลข4กับเลข2นะครับพี่จะปรับเลข4เป็นเลข2นะครับเปลี่ยน4ไปเป็น2ยกกำลัง2ครับขั้นต่อไปจะเอา2ไปไว้ด้านหน้านะครับเพราะฉะนั้นพี่จะค่อยๆเอา2ไปไว้ด้านหน้าแต่จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2นะครับข้างหน้ามีลบอยู่ด้วยนะครับต่อไปครับเศษ1ส่วน2ที่อยู่ด้านหน้านะครับพี่จะเอาไปไว้เป็นเลขชี้กำลังของ25นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็จะได้เป็น log ฐาน2 40เหมือนเดิมนะครับข้างหลังก็จะกลายเป็น log ฐาน2ของ25ยกกำลังเศษ1ส่วน2ครับแต่กำลังเศษ1ส่วน2มันคือ square root 2นะครับเพราะฉะนั้นพี่เขียนใหม่เป็น square root 2แบบนี้นะครับก็จะกลายเป็น square root 2ของ25ครับแต่ root 25เรารู้ตัวเลขแล้วนี่เปลี่ยนเลยได้ไหม root 25ก็คือเลข 5 นั่นเองนะครับเรียบร้อยครับพอเปลี่ยนอย่างนี้เสร็จปั๊บต่อไปเนี่ย log ฐาน2เหมือนกันแล้วนะข้างในก็จะเป็น40หารด้วย5ซึ่งเป็นสีส้มนั่นเองนะครับได้แบบนี้ละเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ log ฐาน2ของ8ครับ40หาร5ได้8นั่นเอง log ฐาน2ของ8 8คือเลข2ยกกำลัง3นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยได้3นะครับได้คำตอบแล้วตอบ3นะครับไปดู choice เป็นไงตอบข้อ4ได้3นั่นเองครับลองไปดูอีกข้อนะครับง่ายๆเหมือนกันเลยนะครับข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าเป็นเศษ1ส่วน log 2ตัวมาบวกกันนะครับกฎข้อแรกเลยเราสามารถสลับ log ขึ้นไปข้างบนนะครับจาก log ตัวนี้นะครับที่เป็น log 100ฐาน2เนี่ยปรับไปเป็น log 2ฐาน100แทนนะครับสลับที่กันนะครับระหว่างเลข2กับเลข100นะครับ2ไปอยู่ข้างบน100กลับมาเป็นฐานนะครับอีกตัวนึงทำเหมือนกันเลยครับมันก็จะกลายเป็น log ฐาน100ของเลข5นั่นเองนะครับกลับเสร็จปั๊บโอ้โหง่ายเลยนี่ฐานมันเท่ากันแล้วเป็น100ใช่ไหมเป็นฐาน100เท่ากันละก็แค่รวมฐานเข้ามาเป็น100ข้างในก็จะเป็นเลข2คูณกับเลข5ซึ่งอยู่หลัง log แค่นั้นเองนะครับเราก็ได้2คูณ5ได้10นะครับได้10นะพี่ก็เขียนลงไปเลยครับ log ฐาน100ของเลข10นะครับเขียนเลข10ธรรมดาก็ได้ เหลือปัญหาอย่างเดียวครับอยากรู้ว่าตัวเลขตัวนี้คิดเลขออกมาแล้วได้เท่าไหร่เนี่ยเราแค่ต้องเปลี่ยน100ไปเป็นเลขอื่นนะครับเลขอื่นที่ว่าคือต้องเป็น10กำลัง2ครับ10ยกกำลัง2นะครับขอใช้สีอื่นแล้วกันเราจะได้เข้าใจง่าย10ยกกำลัง2เป็นแบบนี้คราวนี้พี่ก็แค่เอา2เนี่ยไปไว้ด้านหน้านะครับซึ่งมันก็จะได้เป็น log 10ฐาน10ตัวเดิมนะครับ2ไปไว้ด้านหน้าเนี่ยมันจะกลายเป็นเศษ1ส่วน2ซึ่ง log 10กับ Log 10 ฐาน 10 ตัวนี้จะตัดกันกลายเป็น 1 พอดี ข้อนี้ก็เลยมีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน2นะครับ เราก็เลยตอบเศษ1ส่วน2ได้เลยครับไปดูซิว่า choice ไหนตอบเศษ1ส่วน2ครับ choice 5 นั่นเอง ข้อนี้ก็เลยได้เศษ1ส่วน2เป็นไงบ้างครับทำมาแล้ว2ข้อใช้สมบัติ log หลายๆข้อเหมือนกัน แต่ว่าสมบัติส่วนใหญ่เป็นสมบัติง่ายหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้วิธีทำได้ง่ายๆ เก็บคะแนนไปได้เลยครับ2ข้อแน่นอน ไม่ชอบคณิตยังทำคะแนนสูงได้ แค่ต้องรู้จักวางแผน พี่มีตัวช่วยครับ PAT 1 Hack นั่นเอง เพราะ PAT 1 Hack จะช่วยน้องๆคำนวณคะแนน PAT 1ที่ต้องใช้เข้าคณะในฝัน ทดสอบว่าน้องถนัดบทไหน อ่านบทไหนที่คุ้มค่ากับเวลาที่เหลืออยู่ ช่วยจำแนกข้อยากข้อง่าย เพื่อให้น้องไม่เสียเวลาไปกับข้อยาก หรือไม่พลาดไปกับข้อง่าย ทดลองเรียนฟรีได้ที่ opendurian.com/pat1_hack